สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ workpointTODAY นะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้นะคะ นี่เลย โอ้โห สวัสดีค่ะไบร์ทสวัสดีค่ะวี
ขอโทษครับพี่
ทำไมไม่ทักเลยอ่ะ
ตัวจริงอยู่นี่ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือแยกไม่ออกเลยเพราะว่า standee วันนี้เหมือนมาก
อ๋อเธอตรงปกใช่ไหมครับ
ใช่ตรงปกอยู่แล้วสูงเท่าตัวจริงด้วยอ่ะเดี๋ยวนั่งคุยกันตรงนี้ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ร่วมรายการกับ workpointTODAY นะคะ เดี๋ยวเราถามความเป็นอยู่ตอนนี้ก่อนคือต้องบอกว่าช่วงนี้แน่นทุกวันคิว
ก็มีงานแทบทุกวันครับ
ค่ะ แล้วก็ช่วงชิงแฮชแท็กในทวิตเตอร์คือขึ้นเทรนด์แบบไม่เว้นวันเลย รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณแฟนแฟนแฟนคลับทุกท่านด้วยที่คอยแบบสนับสนุนเราตลอดไม่ว่าเราจะมีงานไหนเขาก็ยังแบบตามเราตลอดเงี้ยครับ
ค่ะ อย่างวันนี้เองก็คือแฟนๆ มารอกันตั้งแต่เช้าแล้วที่เรามาร่วมนี่เต็มเลยแต่ไม่สามารถ plan ได้นะคะว่าแฟนคลับเยอะขนาดไหน พูดถึงซีรีส์หน่อยค่ะ คือตอนนี้ซีรีส์ก็ on air ไป 3 ตอนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะ on air ตอนที่ 4 เดี๋ยวเราจะ on พรุ่งนี้
อ๋อโอเคครับผมคืนนี้ก็ on air ตอนที่สี่
เฮ้ยคืนนี้วันศุกร์แล้วเหรอครับ
ใช่เขาวันนี้พฤหัส
อ๋อ
พรุ่งนี้
on พรุ่งนี้เราก็จะแอ๊บว่าเรา
อ๋อ
on คืนนี้ <laughs> แต่ว่าคนดูก็รู้แล้วแหละ
โอเคเรียกว่าพลาดไม่ได้จริงๆเลยครับเพราะว่า เข้มข้นมากตอนนี้คือแล้วมันมีแค่5ตอนด้วยครับแล้วนี่เป็นตอนที่4แล้วอ่ะมันก็ไม่ควรพลาดเลยครับ
เหมือนคุณจะได้อยู่กับพวกเราอีก2 อาทิตย์ได้ไงอีก2 ครั้งเองก็ไม่อยากให้พลาดกันครับ
แล้วความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาร่วมงานกันเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือทำงานกันเร็วมาก แล้วก็ทำงานกันหนักมากจริง ๆ กว่าจะได้ภาคพิเศษนี้ออกมา มีความประทับใจอะไรระหว่างกันไหมคะ
ภาคพิเศษเหรอครับภาคพิเศษจริงๆประทับใจหลายอย่างมากเลยครับแบบไม่ว่าจะ
ใช่
เนื้อเรื่องหรือว่าตัวทีมงานตัว ผลงานที่ออกมา character อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราเก่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยแบบบทที่เล่นด้วยกันเองก็ flow ขึ้นไม่ว่าจะเป็น
อืมใช่อันนี้
มุมภาพใดๆมันเหมือนว่าผมรู้สึกว่าซีซั่นนี้มันเหมือนเรา ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยครับ
วินล่ะคะ
ใช่เห็นด้วยมากครับคือด้วยความที่เหมือนเราได้เป็นตัวละครมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วพอเราได้กลับมาเล่นอันนี้อีกก็เหมือนแบบเฮ้ยเราได้เป็นตัวละครนั้นจริงๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ เห็นบอกว่าพอเราเริ่มแบบสนิทกับคนในกองถ่ายเริ่มโอเครับรู้กันแล้ว
อ่า
ติดกล้องพอดี
<laughs> จริงๆมันก็ดีกว่าซีซั่นแรกเยอะเลยครับอย่างซีซั่นแรกตอนที่เราแบบไปคิวแรกๆเงี้ยเราก็จะ feel แบบ สวัสดีครับสวัสดีครับพอซี
ยัง
ใช่
ซั่น
เกรงๆอยู่
ยัง
นี้พอวันแรกมันก็แบบเอ้ยพี่สวัสดีอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นแต่ว่ากว่าที่มันจะจูนติดกันแบบกลับมาอยู่ด้วยกันเยอะๆมันก็อ่ะถ่ายเสร็จแล้ว
เออ
ค่ะแปลว่าตอนนี้คือจูนกันได้หมดแล้ว
<laughs>
เราจะได้เห็นแบบซีซั่นถัดๆไปไหมคะ
โอ
โอ้
้
ยตอนนี้ยังไม่มี
อันนี้ก็
plan แต่ว่าเดี๋ยวจะ มีอะไรร่วมกันก็เดี๋ยวรอดูครับ
ครับผม
อยากจะให้วันนี้ไหนๆก็มาเจอแฟนๆแล้วนะคะ อยากจะให้ร้องเพลงหน่อยค่ะสำหรับพิเศษสำหรับ workpointTODAY ก็คือเพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาแล้วก็ feedback ดีมากยังคู่กัน
ครับ
ขอให้ร้องสดๆให้ฟังหน่อยได้ไหมสักท่อนฮุกก็ได้
ได้ไหมครับ
ได้ครับผม
งั้นเดี๋ยวให้น้องแรปเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมเข้าตอนฮุก
ให้ผมแรปก่อน
โอเคค่ะอ่ะ
ได้ครับ
โอเค
พร้อมแล้วไปเลย
อ้อมหนึ่งครับ เธอทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอก็คิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรคู่เธอ
จะไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินแต่เธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน
โอ้โห
เออ <laughs>
อิจฉามาก ต้องบอกว่าแฟนๆอิจฉาแน่นอนได้นั่งตรงนี้ เพราะมากๆนะคะลองสด พูดถึงงานวันนี้กันบ้างนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ไบร์ทวินเนี่ยมาร่วมงานกับทางนมตามะลิใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยากจะให้เล่าถึงความทรงจำวัยเด็กหน่อย เพราะว่ามะลิเนี่ยคืออยู่คู่คนไทยมานานมากแล้ว
ใช่
<laughs> ความทรงจำเรากับนมตามะลินี่คืออะไรคะ
เหมือน เหมือนจำความได้นมข้นหวานก็คิดถึงตามะลิแล้วอะ
ใช่ครับ
คืออย่างที่บ้านผมอย่างเงี้ยเรา ตอนเช้าเช้าเวลาผมจะชอบกินขนมปังราดนมอย่างเงี้ยแม่ก็ซื้อนมตามะลิหรือว่า ญาติผมอย่างเงี้ยขายเขาขายแบบพวกกาแฟชงขายชาขายอะไรเขาก็ใช้นมตามะลิครับก็คือแบบเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วอืม
ก็อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กเนาะ
ใช่
วินล่ะคะ
ใช่ใช่เหมือนกันเลยครับคือผมอะเป็นคนชอบทานขนมปังแล้วก็แบบโรยนมด้านบนเหมือนกันครับแล้วก็ปาท่องโก๋ด้วยครับก็ทานกับนมข้นหวานเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน แต่ว่าเราโตมากับยุคกระป๋องแต่ว่าตอนนี้เรามีแบบว่า
ใช่ลูกกระป๋องใช่ เรามีเวอร์ชั่นใหม่ที่เปิดง่ายขึ้นทานง่ายขึ้น
อ่า ครับผม
ใช
แล้วก็เก็บ่ไว้ก่อนได้ใช่ครับ
ครับผม ใช่แล้วครับ
ค่ะวันนี้ทั้งสองคนก็จะมาร่วมในงานด้วยนะคะ ก็เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์นมตามะลิอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ
ทีนี้พูดถึงแฟนๆบ้านต้องบอกว่างานวันนี้เนี่ยเห็นในทวิตเตอร์วันนี้ติดเทรนด์ตั้งแต่เช้าวิน
ครับ
คุณนั่งมอเตอร์ไซค์มาเลย
<laughs> อุ้ยรู้ด้วยเหรอครับ เดี๋ยวเขาจะรู้กันหมดว่าผมมาสายครับพอดี
แต่แฟนๆแบบไปแอบแคปภาพวินาทีที่คุณลงจากมอเตอร์ไซค์คือแบบว่าออร่านี่เปล่งประกายจาก
<laughs> โอ้โห
Grab เลยนะคะ
ออร่าเพราะว่าเร่งรีบมากเลยครับวิ่งมาเลยครับผม
ค่ะวันนี้เป็นงานครั้งแรกด้วยที่ได้เจอแฟนๆที่เปิดโอกาสให้แฟนๆมาดูก็คือเป็นงานแบบ open นะคะปกติเราจะจัดใน hall แต่ว่าครั้งนี้ก็คือเปิดให้แฟนๆมารอกันตั้งแต่เช้าเรารู้สึกยังไงบ้างการตอบรับจากแฟนๆดีมากๆขนาดนี้
โอ้โหตื่นเต้นมากๆครับอันนี้คือแบบตื่นเต้นจริงๆเลยเพราะว่าแฟนคลับเยอะมากครับวันนี้แล้วก็เราอ่ะปกติก็คือเป็นอีเวนต์ก็จะเป็นไลฟ์เป็นอยู่ใน hall อะไรอย่างที่พี่บอกใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้คือได้เห็นแฟนๆจริงๆแล้วครับผม
ไบร์ทล่ะคะวันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากๆ แล้วจะบอกนะคะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เราถ่ายกันอยู่ที่ M Quartier ตรงนี้คือลิฟต์แก้ว ถ้า pan ไปจะเห็นว่าแฟนคลับนะคะ ขึ้นลงลิฟต์เพื่อจะได้เห็นไบร์ทวินผ่านลิฟต์
ใช่ก็คืออยู่ในลิฟต์ตลอดเลยนะครับ ไม่ออกเลย
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะ
คาดไม่ถึงครับคือเราไม่เคยได้ออกมาอีเวนท์ที่แบบเป็นงานเปิดอย่างที่บอกครับพอวันนี้ได้เห็นคนมาหาเยอะๆ ก็ดีใจครับ แล้วเดี๋ยวคิดว่ากว่าจะถึงเวลาเริ่มได้จะเยอะกว่านี้อีกตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากเนาะอ่ะสุดท้ายอยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะ ที่คอย support เรามากๆขนาดนี้ไม่ว่าจะทำอะไร คือติดเทรนด์ทุกอย่างแล้วก็ feedback ดีมากๆจริงๆ
ครับผมก่อนโอเคก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะครับ ที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอดครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะไปที่ไหนครับแฟนๆก็ยังแบบคอย support เรามาตลอดเลยก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมแล้วก็พวกเราสองคนก็จะอย่างที่บอกก็จะตั้งใจพัฒนาตัวเองเลยครับยังไงมีผลงานอะไรใหม่ๆก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้น้องๆไปขึ้นเวทีแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่สละเวลาสั้นๆมาร่วมพูดคุยกับ workpointTODAY ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
มากเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ลาไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ